ครับ กสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่28มกราคมพศ2568กสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็สีมา ตรวจท้องประกันท้องแม่สาวให้ครับที่ลงคลิปไปว่าท้องแรกครับพี่น้องครับอายุครรภ์ 5-6 เดือน ก็มาลุ้นกันครับเจ้าของเก่าเพิ่นประกันท้องให้ผมก็เลยมาตรวจซ้ำครับพี่น้องครับว่ามันสิท้องแท้หรือท้องปลอม นี่ครับของผมชัดเจน ถ้าท้องก็คือต้องตรวจถ้าประกันท้องครับพี่น้องครับ
หลายเดือนแล้วเนาะ
บ่แม่นประกันท้องไปล้มๆครับ เอามาเมืองคุณหมอประจำคอกคุณหมออาร์ตครับบริการตรวจท้องผสมงัวขุดเขาตีเบอร์ ติดต่อผมมาได้เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรน้องมันไปครับน้องมันอายุจตุรพักษ์พิมานนี่ครับบริการ เป็นกันเองครับ
ชัดเจนครับผม
ท้องมาครับคุณหมอครับ มาไกลๆครับท้องมานะคุณหมอว่าท้องประมาณจักเดือนครับ
ประมาณ6-7นี่ครับ
ประมาณ6 เดือนเอาทอจากของเก่าเราประกันให้ตัวนี้
นี่ครับ ชัดเจนนะครับ
คุณหมอเป็นอธิบายว่าชัดเจน
เอาบักไข่ซ้ายเพิ่นชัดๆนะครับ สายหลกชัดเจนครับผมนี่ครับสายหลก
ท้องแท้100%นะครับ
บอกเลยครับ100%เลย
ขอบคุณคุณหมอหลายๆครับ นี่ครับก่อนสิประกันท้องของผมก็ต้องตรวจซาวท้องโดยหมอผู้ชำนาญงานผมแล้วครับ
ครับ เอาเบิ่งครับบักไข่ซ้ายครับ
เมื่อบอกใครสามานะหมอว่า
เอาไหมนะพี่ โอเคนี่ครับชัดเจนนะครับ
นี่ครับ
สายหลกครับ
คุณหมออธิบายชัดเจนสายโลกนี่บอกใครสาพร้อม
โอเคยืนยันท้องร้อย
ถ้ามันจบคนยังสี่คือยังมีแห้งเนาะคุณหมอ บ่ดิ้นเลยเนาะ
ตาสวดแล้ว
โอ้คำๆกันเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับท่องแท้100%นะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้0652076884ครับ นี่ครับหรือสิติดต่อคุณหมอไปขุดเบอร์ตีเขาตรวจท้องผสมงัว นี่หลาก หลายราคาครับโทรมาหาผมก็ได้ผมจำเบอร์น้องเพิ่นบ่ได้บ่มีบวกเพิ่มครับเดี๋ยวผมให้เบอร์น้องเพิ่นไปครับ คุณหมอประจำของนะครับแต่ว่าถ้าผสมคนต้องเอิ้นห้อยหำหวานเนี่ยครับ ติดแท้100%ครับผสมคน เอาครับจะไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ